โอ้กายกรรมมาก
ที่ติดค้างไว้คราวที่แล้วว่าจะพาไปดูกายกรรมนกแก้วก็อย่าเพิ่งชิงชังเรานะว่าทำไมไม่พามาให้ดูเลย
มันย้อนแสงนิดนึง
เนี่ยค่ะ ภาพมันถ่ายย้อนแสง
นี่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 โอ้
รายละเอียดสีก็จะไม่ค่อยชัดเจน จะบอกว่าน้องเป็นใครก็ยากที่จะบอก เพราะว่าแถวเนี้ยไม่ได้มีแต่น้องโม่ง เขาก็จะอยู่รวมฝูงกับนกแขกเต้าที่เป็นนกแก้วในกระจุกของพาราคีตเหมือนกัน คือเป็นนกแก้วหางยาวนะคะ ภาษาอังกฤษ แขกเต้าก็จะชื่อว่า Red Breasted Parakeet น้องก็หน้าตาแบบนี้ค่ะ ถึงตรงนี้ก็จะมีคนถามแล้วใช่ไหมล่ะว่า อ้าวสีไม่เห็นจะเหมือนกันเลย ดูยากตรงไหน มันดูยากตรงนี้ค่ะ ที่เคยให้ดูรูปเมื่อคราวที่แล้วเนี่ยเป็นแก้วโม่งสาว ก็จะหน้าเขียวเกลี้ยงเกลา ส่วนตัวหนุ่มอ่ะก็จะมีหนวดใส่สร้อยทองอวดสาว คือคอด้านหน้าจะเป็นสีดำๆ แล้วก็คอด้านหลังอาจจะเป็นสีออกส้มๆนะคะ คือเชื่อมต่อกันไปเลย ทีนี้ทั้งหนุ่มและสาวก็จะมีแต้มแดงตรงหัวไหล่เหมือนกัน คราวที่แล้วที่พาไปดูเนี่ยเป็นโม่งสาวนะคะ ทีนี้มาถึงเพื่อนสนิทของโม่งก็คือแขกเต้า หน้าตาก็จะอย่างเงี้ยค่ะ คือแขกเต้าหนุ่มอ่ะ ก็จะมีสีต่างกับน้องโม่งตรงที่อกเนี่ยเป็นสีชมพู ตรงหน้าเนี่ยเรียกว่าสีอะไรดีอ่ะ มันก็จะเป็นอมม่วง อมฟ้า อมเทาประมาณเนี้ยค่ะ ก็จะต่างกับน้องโม่งชัดเจน แขกเต้าหนุ่มและสาวเนี่ยก็จะมีเคราดำแบบคล้ายๆกัน จะต่างกันตรงที่ว่าผู้สาวที่นี่จะปากดำไม่ปากแดงเหมือนหนุ่ม แฟชั่นแถวเนี้ยเขานิยมปากดำกันค่ะ แต่ตัวที่ทำให้รูปตอนต้นนี่แยกยากก็คือตัวนี้ค่ะ แขกเต้าเด็ก สีมันจะคล้ายกับน้องโม่ง คือจะเขียวไปหมดเลย ไม่มีเคราดำ คือเคราดำอะยังไม่ขึ้นเหมือนพ่อกับแม่ ปากก็จะยังดำอยู่ แต่หน้าก็จะเป็นแบบหน้าแบบสีแขกเต้าเลย ก็คืออมดำ อมม่วง อมฟ้า หน้าตัวจริงก็แบบนี้นะคะ พอทีนี้พอถ่ายรูปย้อนแสงแบบรูปแรกเนี่ย มันก็จะแยกยาก เมื่อยากแยก ก็จะต่างกันแค่ปากแดง แล้วก็ดูแต้มแดงตรงไหล่ ถ้าอย่างนั้นก็จะเป็นน้องโม่งผู้สาวแน่นอน แต่ถ้าไม่ปากเป็นสีดำ ไม่มีแต้ม ก็จะเป็นแขกเต้าแบบละอ่อน ทีนี้ใครที่ชมแล้วอยากจะร่วมสนุกออกความคิดเห็นกันนะคะ ก็เชิญค่ะ อีชันหน้าสายตาก็ไม่ค่อยจะแม่นยำแล้ว ขอเชิญร่วมปาฐกถาในความคิดเห็นด้านล่างหน่อยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในการแล่นครั้งต่อไปสวัสดีค่ะ